สำหรับ พระกู่วัดท้ายตลาดมีสิ่งที่ชวนหลงไหลแล้วก็น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ยันนะครับยันด้านหลังของพระกู่วัดท้ายตลาดเนี่ย จะมีพอที่จะแยกออกมาได้เนี่ย มีอยู่ทั้งหมดนะครับ8รูปแบบ นะครับก็คือด้านหลังที่เป็นยัน นะครับ เป็นยันที่เรียกว่ายัน จักรวาลสามเหลี่ยม นะครับ เป็นจักรวาลสามเหลี่ยมแล้วก็มีจักรวาลสามเหลี่ยมแล้วก็มีตัวอักษรคำว่ามะ ซึ่ง มะเนี่ย น่าจะมาจากพระคาถามะอาอุ นะครับแล้วก็เป็นยันจักรวาลสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งในยันเนี่ย เป็นณชาลิติ นะครับเป็นตัวอักษรของณชาลิติอยู่3ตัวอักขระ ด้านหลัง แล้วก็มี นะครับด้านหลังที่ปั๊มเฉพาะแต่คำว่ามะ ซึ่งคือมาจากคำว่ามะอาอุ นะครับ อันนี้องค์นี้ ด้านบนจะเป็น เขาเรียกว่ายันณชาลิติคือยันมหาเมตตาค้าขาย แล้วก็ยันมะอาอุนะครับมะอาอุมาจากเป็นยัน เรื่องของอักขระเรื่องของความแคล้วคลาดอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ด้านล่างเนี่ยจะเป็นพิมพ์ที่เป็นยันนะฮะ ยันเจดีย์ แล้วก็ มีอุณาโลม นะครับกับไม่มีอุณาโลม ที่แปลกที่สุดก็คือที่เราอันนี้เป็นพิมพ์องค์นี้ยันเนี่ย เป็นองค์แรกที่ผมได้เห็นเหมือนกัน นะครับเป็นยันเลข6ซึ่งอันนี้ต้องตอบเลยครับว่าอักขระนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ยันเลข6เนี่ยมีความหมายถึงอะไร แต่นี่คือความเขาเรียกว่าเสน่ห์นะครับของพระกู่วัดท้ายตลาดที่มีความหลากหลายแล้วก็ความไม่ซ้ำกัน ซึ่งอันเนี้ย อาจจะตอบได้ว่า ในการสร้าง อาจจะมีการสร้างหลายครั้งนะครับเกิดขึ้น หรือสร้างครั้งเดียวแต่ว่าอาจารย์ที่ ทำพิธีในการพุทธาภิเษกที่มาร่วมในการพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยอาจจะต่างท่านกันก็เลยมียัน ของแต่ละท่านเนี่ยเข้ามาซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับว่าพระองค์นี้มียันประจำองค์แบบนี้พระองค์นี้ที่ปลุกเสกมียันประจำองค์แบบนี้อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ปกติสมัยก่อนถ้าเราได้ดูนะฮะพระของหลวงปู่สุขยุคต้นๆเนี่ยก็จะมีด้วยเหมือนกันเช่นกันอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของพระกุวัดท้ายตลาดที่น่าสนใจครับ